ถามถึงเลิฟซีนดุเดือดนิดนึงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะก็เล่นไปตามบทบาทนะคะเพราะว่าละครเรื่องสาปสางเป็นละครที่ลึกลับแล้วก็เข้มข้นมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วถ้าต้นเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนเวลาเรื่องมันไปเรื่อยๆมันก็ต้องแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ที่เห็นเลิฟซีนนั่นก็คือช่วงท้ายๆเรื่องแล้วซึ่งมันมีแบบการปูเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วก็มีที่มาที่ไปค่ะของแต่ละอย่างที่ทำค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าเล่นจริงสมจริงไม่ต้องใช้ stand-in เลย
ค่ะก็คือชามเป็นคนที่พยายามจะเล่นจริงทุกฉากค่ะไม่ว่าจะเป็นฉาก เลิฟซีนหรือว่าฉากบู๊ก็ตามนะคะอยากจะเล่นเองค่ะ
ถามว่ามันต้องแบบว่าค่อนข้างแบบ นะแลบลิ้นเลยนะภาพที่ออกมาร้อนแรงเลยหลายที่อ่าทั้งในสระน้ำเออทั้งบนเตียงทั้ง
ชามยังไม่เห็นเลยพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะ ค่ะก็ จริงๆเราต้องขอบคุณพี่อ้นด้วยเพราะว่าพี่อ้นก็ส่งอารมณ์เต็มที่เลยค่ะสำหรับละครเรื่องนี้แล้วก็นักแสดงทุกๆคนเนี่ยค่ะ คือทุกคนเล่นกันเป็นทีมแล้วมันก็เลยทำให้การแสดงเนี่ยทำให้เราแบบแสดงได้เต็มที่ตั้งแต่ต้นจนจบอะค่ะ
มีคงมีเขินบ้างไหมครับ
เขินไหมคือถือว่าเป็นงานนะคะเราก็ไม่ได้ไปแอบรักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยไม่เขินคือเราก็แบบเห็นว่าพี่อ้นเป็นครูเราด้วยค่ะสอนเรามาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วพี่อ้นเนี่ยสอนน้องๆทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นชามเป็นแก้วเป็นขนมจีนนี่ก็สอนเต็มที่เลยตั้งแต่
อืม
ฉากที่จะต้องเป็นดราม่าร้องไห้ไปจนถึงทุกๆฉากค่ะที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่า สนิทกันแล้วสามารถเล่นได้ทุกบทบาทค่ะ
นี้ถ้าออนไปจะกลัวแฟนๆหรือคนรอบข้างแบบว่าอ่าเราเซ็กซี่มาเลยนะ
ก็รู้สึกว่าเราพยายามจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในการเป็นนักแสดงและชามรู้สึกว่าถ้าเราจะทำอะไรแล้วสักอย่างหนึ่งได้รับมอบหมายมาอย่างหนึ่งแล้วถ้าตัดสินใจเล่นละครเรื่องนี้แล้วเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราทำไม่เต็มที่ของเราชามคิดว่าไม่ไม่ต้องทำเลยดีกว่าค่ะ
กลัวหนุ่มๆที่กำลังจะเข้ามาเข้าใจผิดไหมพี่ชามว่า
อ๋อชามรู้สึกว่าถ้าใครอยากจะมารักชามก็อยากจะให้รักชามที่ ในสิ่งที่เราเป็นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการให้เราเป็นและชามเป็นนักแสดงก็อยากจะทำงานตรงนี้ค่ะถ้ารับตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ามาค่ะ
อืม
สำหรับชามเองมีการรองรับ feedback ไงครับจากพวกแม่ค้าอะไรกลัวแม่น้ำทุลงทุเรียนอะไรอย่างงี้
อืม
โอ้คือชามคิดว่านะถ้าเขายิ่งเกลียดเราก็แสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องร้ายจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเขามาบอกว่าอุ้ยชามเล่นเรื่องนี้น่ารักจังเลยมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะค่ะ